กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา
ครับเรามาดูขั้นตอนในการออกกำลังกายกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ นั่นก็คือ การอบอุ่นร่างกายนะครับหรือ warm up การอบอุ่นร่างกายนะครับจุดมุ่งหมายเพื่อปรับร่างกายพร้อมก่อนที่จะออกกำลังกายจริงๆโดยจะมีผลทำให้การเพิ่มอุณหภูมิของกล้ามเนื้อทำให้มีการเพิ่มความเร็วของกระแสชักนำประสาท ลดการยึดตึงของกล้ามเนื้อเป็นผลให้การหดตัวของกล้ามเนื้อมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะครับ และยังเพิ่มออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อโดยมีการขยายตัวของเส้นเลือดฝอยและเพิ่มความสามารถในการจับออกซิเจนได้มากขึ้น ช่วยปรับความไวของศูนย์การหายใจต่อการกระตุ้นและช่วยเพิ่มจำนวนเลือดที่ไหลกลับเข้าสู่หัวใจครับ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดการบาดเจ็บขณะการออกกำลังกาย ลดและป้องกันการเต้นผิดปกติของหัวใจ และลดการขาดเลือดของหัวใจการอบอุ่นร่างกายนะครับควรจะทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพื่อให้เกิดอุณหภูมิร่างกายเพิ่มมากขึ้นนะครับและกล้ามเนื้อ โดยไม่มีการอ่อนล้าหรือเสียพลังงานมากเกินไป มักจะใช้เวลาไม่เกิน 5-10 นาทีโดยมีการเคลื่อนไหวร่างกายทุกๆส่วนนะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ stretching การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เป็นการเตรียมสภาพการทำงานของกระดูก ข้อต่อ เอ็น พังผืด และกล้ามเนื้อ ด้วยการเพิ่มมุมการเคลื่อนไหวของบริเวณข้อต่อ เป็นการเพิ่มขีดความสามารถทางด้านความเร็วและความไว รวมทั้งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่จำเป็นสำหรับการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายทุกประเภท ยิ่งกว่านั้น การฝึกการยืดเหยียดกล้ามเนื้อยังช่วยป้องกันการบาดเจ็บได้อีกด้วยครับ หลักการยืดเหยียดกล้ามเนื้อควรทำหลังจากที่ได้มีการอบอุ่นร่างกายพร้อม เมื่ออุณหภูมิกล้ามเนื้อได้รับการปรับให้สูงขึ้น ทั้งนี้เนื่องจากเอ็นและกล้ามเนื้อที่ได้รับการอบอุ่นพร้อมแล้ว จะมีความยืดหยุ่นตัวได้ดีกว่าเมื่อตอนที่ยังไม่ได้รับการอบอุ่น นอกจากนี้ การฝึกการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ควรกระทำซ้ำอีกครั้งในขั้นตอนหลังจากเสร็จสิ้นการออกกำลังกาย วิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เริ่มจากทำการยืดค้างไว้ในจังหวะสุดท้ายของการเคลื่อนไหว จากนั้นนะครับทำการยืดจนกระทั่งถึงจุดที่รู้สึกว่ามีอาการปวดกล้ามเนื้อ หรือตึงนั่นเอง ณ จุดนี้ให้ควบคุมท่าการเคลื่อนไหวให้หยุดนิ่งค้างไว้ประมาณ 10 ถึง 30 วินาทีครับ การยืดกล้ามเนื้อจำเป็นมากต่อการออกกำลังกายนะครับ
งานวิชาพลศึกษา ให้นักเรียนปฏิบัติท่าทางการอบอุ่นร่างกายก่อนเล่นกีฬามาหนึ่งท่า ท่าละ 15 วินาที แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งครู เจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อนครับ